บรรยากาศข้างนอกมันไม่สดใสเลยนะ ดูสิ ท้องฟ้าแม่งมืดครึ้มเลยอะแล้วใครมีกูวะ โอ้ Hi bros rare legendary take this เอาไปเบสแน่นๆ โอ้โอ้โอ้เบสแน่นมาก มันดีจริงๆเลย Hey bro, we are legendary. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nightingale นะ ก็เอามาอยู่กับพี่เหมือนเดิม Nightingale โอเค วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเรือบรรทุกเครื่องบิน ของรัสเซียใน tier 2เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้มีชื่อว่า Admiral Kuzenetsov เนาะ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินของโซเวียต โอเค ก็ มาดูที่สเปคของคูเนซอฟกันก่อนนะ คูเนซอฟจะมีความแข็งแรงอยู่ที่ 172,900 ความเร็วอยู่ที่ 10.1 ความคล่องตัวอยู่ที่ 5.2 ระยะเรดาร์อยู่ที่ 9.2 ระยะตรวจสอบของโซน่าอยู่ที่ 1.4 ก็อาจจะเป็นเรือที่ค่อนข้างจะนิ่มอยู่นิดนึงเนาะ มาดูที่ยุทโธปกรณ์ของคูเนซอฟกันดีกว่า คูเนซอฟเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่จะมี missile อยู่1 burst ที่ติดเป็น SSM 700KC Star เครื่องยิงลูกระเบิดที่ติดเป็น RUR5 เครื่องบินจู่โจมที่ติดเป็นซู 47 เบอร์ขุด เครื่องบินขับไล่ติดเป็น F-18 Hornet เฮลิคอปเตอร์ติดเป็น Alligator AA ติดเป็น History อ่านชื่อยากชิบหายเขาเรียกโฮ เขาเรียกโฮอีกแล้วกันนะมันเรียกง่าย ก็ประมาณนี้นะ วันนี้เซตของพี่มันค่อนข้างแปลกอยู่นิดนึงนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง AA ทั้งเครื่องบินขับไล่ฮออะไรประมาณนี้เนาะก็มาพูดถึงเหตุผลกันก่อนนะอย่างแรกเลยเครื่องบินขับไล่พี่ติดเป็น Hornet เพราะว่า Hornet นั้นมีความไม่มี force ที่สูงที่สุดในบรรดาเครื่องบินทั้งหมดเนาะ คือเน้นสปอร์ตเนี่ยไม่ได้เน้นขับไล่ ต่อไป Alligator พี่เอามาไว้เพื่อป้องกันพวกเรือดำน้ำที่จะมาเล่นคูเนซอฟนะเพราะคูเนซอฟนั้นจะ ค่อนข้างเสียเปรียบกับพวกเรือดำน้ำ ต่อไป AA AA ของ คุณเนซอนั้นติดได้แค่ประเภทเดียวเท่านั้นซึ่งต้องเลือกว่า จะติดอะไรระหว่างติดเป็นประเภทปืนกลหรือว่าติดเป็นประเภท missile นะพี่ก็จะลองติดเป็น Heroic เนาะเพราะว่ามันคำอธิบายบอกว่าเป็น อาวุธต่อต้านอากาศยานยิง เครื่องบินศัตรูได้ในระยะประชิดสร้างความเสียหายต่ำแล้วก็มีความแม่นยำสูง บอกว่าความแม่นยำสูงแสดงว่าก็มีโอกาสที่จะยิงพวก missile ของศัตรูโดนอยู่เนาะ ก็อันนี้คือในทฤษฎีของพี่นะพี่ก็จะลองไปเล่นดูก่อนว่าทฤษฎีของพี่มันได้ผลจริงไหม โอเค ด่านแรกก็เป็นหมู่เกาะไอซ์แลนด์แล้วไม่คนออกวะ คือในทฤษฎีของพี่ที่ว่าถ้าติดเป็นปืนกล มันจะช่วยยิง missile ให้ไหมนะ แล้วก็ถ้าพี่ติดเป็น missile ที่ถ้าพี่ติดเป็น พูดแบบกันถ้าพี่ติดเป็นปืนกลที่ ติด AA ที่เป็นปืนกลมันจะช่วยรุมยิง missile ไหม ถ้าหากว่าพี่ติดเป็น missile จะมีช่องโหว่ของ missile หรือเปล่าเนาะเพราะว่า ถ้า missile มันไปสนใจพวกอากาศยานไง ก็มีโอกาสที่มันจะเขาเรียกไง เอาไปแดก มันจะมีโอกาสที่นะ จะเกิดช่องโหว่ตรงที่ว่า missile ไปสนใจเครื่องบินแล้วมันจะโดน missile ยิงฟรี กลับบ้านไหม ต้องหมายแรกพี่เล่นคุณเนซอฟฝั่งศัตรูก่อนดิ พี่โดน spot อะ โดนอยู่ โอเคเอา Hornet มาขับไล่พวก เครื่องบิน พวกนี้หน่อย รถขุดก็ให้กลับบ้านมา โอเคเหมือนพี่เจอ missile เนาะลองดูก่อนดีกว่าว่ามันป้องกันได้ไหมเฮ้ย ชิบหายไปสนใจนี้เฉย เหมือนทฤษฎีของพี่น่าจะคิดผิดนะแม่งป้องกันไม่ได้ชิบหายเอ้ย มันติดเป็นบาร์มอสด้วยมั้งนั่นเนี่ย โอเคเนี่ยเดี๋ยวลองดูใหม่ดีกว่า ตะกี้พี่ลองอันนี้ตรงอันนี้ลองเฉียงดู ป้องกันได้ป้องกันได้ โอเคฉะนั้นต้องเฉียงไว้เนาะ แล้วไงบินขึ้นวะ มันจะอัดคุณในซอฟกว่านี้ไม่เงินพี่ ฉลาดดีนี่หว่า แล้วใครเอาฮอไปเอาหัวคุณเนซาวะ เพื่อนโคตรกล้าไอ้หอย กลับมาคุณเนซอฟแตกต่อไปเป็นเนื้อของศัตรูเนาะ กาเสือเกลือประมงแล้วก็บราคูด้าชิบหายนี่ มันขึ้นน้ำมาด้วย โอเคมีเรือคุ้มกันที่อยู่โอเคขอบคุณมาก มันจะเป็นเอ็กวินใช่ไหม มันเล่นผีไอ้หอยนี่ บาคูด้าติดเป็นในนั้นชัวร์ missile ว่าไอ้นะตอร์ปิโดวะ TK 53-56 รู้จักความแรงของตอร์ปิโดพี่ก็รู้เลย ติงเลือดก่อนไอ้หอย คูดาวนานแบบนี้ชัดเจน TK 53-56 พี่ต้องคุ้มกันตัวเองก่อนนะนี่ โอเคป้องกันได้อยู่ ถ้าทฤษฎีของพี่ได้ผลอยู่ถ้าเป็นปืนกล จะสามารถป้องกันได้ถ้ามันต้องใช้กับปืนกลจำนวนมาก มา ซ่านั่นเหรอฮะไอ้ บาคูด้าเนี่ยฮะ We are legendary แล้วก็ขอบคุณ เรือคอร์เวตอันทรงเกียรตินะประเภทต่อต้านเรือดำน้ำด้วย ฮะนี่เนี่ย We are legendary เจ็บดีมึงเนี่ย เลือดประมาณ100,000ถ้าจำไม่ผิด 130,000 130,000ให้เบอร์ We are legendary เอาไป เนี่ยที่ถึงติด alligator มาเพื่อป้องกันโดนข่มขืนก็แบบเนี้ย มันจอดนิ่งว่ะ ปิ๊บออกไป โดนอยู่แรง พี่จะตายอะต้องสู้กับมันด้วยเลือดเนี่ย ปิ๊บ ชิบหาย ดักดักดักปิ๊บ โดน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  มันเด้งเลือดหรือเปล่าวะ สงสัยมันเด้งเลือดชัวร์ ดีนะไม่ติดเป็นไอ้นะชาวาวมาปิ๊บ เฉียวืด โอ้ยวืดเอ้ยโดนถากแต่แม่งโคตรเจ็บไอ้เหี้ย พี่ไม่ได้คุมเมืองนะแม่ง มัวเล่นกับบาคูด้าเนี่ย ตาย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 โอเคตายเด้งเลือดเด้งเลือด ฟิน เชีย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 โอ้โหนี่เสือปลาจระเข้ไม่หนีบราคุดาเจอไก่อา จัดการมัน เนี่ยเก่งมากเจียงไกแล้วไอ้เบอร์ขุนมัวทำบ้าของมันวะ ดีนะไม่ใช่จิ๋วเจียงถ้าจิ๋วเจียงนี่พี่แตกอะไรเงี้ย แบบนี้เลย เก็บ4แต้ม600,000แม่งจะตายรอบนึงอะ โอเคทฤษฎีของพี่คิดถูกก็คือถ้าติดเป็นพวกปืนกลจำนวนมากก็มีโอกาสที่จะป้องกันได้อยู่เนาะ พี่ไม่แน่ใจว่าได้เฉพาะกับโฮอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวพี่จองเปลี่ยนเป็น ไท210ดูนะ เพราะว่าไท210นั้นกระสุนตอนนัดอยู่ที่22แล้วก็โหลดนานมากไอ้หอย เฮ้ย เน็ตเอ้ยเน็ต รอพี่รอสักครู่หนึ่งเนาะ แม่งกำลังโหลด โอเค ไม่ได้ใช้ชาร์จไม่ได้ใช้ควีน โอเคมาพี่จะติดเป็นไท730นะลองดู ทำไมโหลดนานจังวะ โอเค แล้วก็จะเปลี่ยน เครื่องบินฮอนเน็ตเป็นเฉิงตู โหลดนานเนี้ย เฮ้ยเบลทำไมโหลดนานจังเน็ตเป็นไรหรือเปล่านี่ฮะ มาเฉิงตู โอเค ตาที่สองเป็นเครื่องบินเฉิงตูก็ ปืนไอ้นะ AA ปืนกล ไท210หมู่เกาะไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นนายกระดานนี้นักหนาเนี่ยฮะ หมู่เกาะไอซ์แลนด์แม่งคน ขึ้นลงในหอยสัง โอเค10คน Let's come legendary Hi bro, we are legendary นะ มาเริ่มเกมก็ ปลดปล่อยเกือบทั้งหมดแล้วก็ขับ เบอร์ขุดดีกว่าเพราะมันมี missile ขับไล่ด้วย ศัตรูมีเรือบรรทุกเครื่องบินสอง เจอเครื่องบินว่ะ พี่เล่นมันก่อนนี่ ไม่ต้องบินต่ำด้วยพวกเวรนี่ นี่ Yo guys คุณเอฟ we are legendary นี่เนี่ย บรรยากาศข้างนอกมันไม่ค่อยสดใสนะ นี่เนี่ยเปลี่ยนกระสุนนางแอนหวนกลับ นี่เนี่ย ก็ยัดแม่ม เรือบรรทุกเครื่องบินก็เปรียบเสมือนเป็น คนสนับสนุนทางระยะไกลเนาะ แล้วก็เป็นศูนย์บัญชาการของทีมทั้งหมดด้วย ฉะนั้น หน้าที่ของเรือฟริเกตเรือคอร์เวตอะไรประมาณนี้ถ้าสามารถสละการทำแต้ม damage นะมาปกป้องเรือบรรทุกเครื่องบินได้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่อันทรงเกียรติของคุณมาก มา เรือกันหน่ำต่อยพวกเวน Hi bro we are legendary แม่งอเม speed แม่งโอเค มาเอ้ยพนีเย็บ1 2 3 4 5 6 7ปืนกลยัดแม่ม แชร์ความเอา ก <laughs> ลายเป็นแชร์ความเจ็บปวด เดี๋ยวขออาศัยยาห่างหน่อยแม่งไอ้พวกนี้ปืนกลแรง แม่งจะมาเล่นพี่อ่ะพวกเวรนี่ มา จะมาหาพี่อ่ะพี่ครับคำท้านะ มาสร้างตำนานบทใหม่ด้วยกันอีพนีเย็บ นี่เนี่ย แตกไหมไม่แตก เรียบร้อยแตก โอเคตอนนี้ก็ว่างงานแล้ว เฉิงตูทำไมของมันนะฮะ บินมั่วไอของมันนะ จมน้ำแม่งไม่มี ชินนี่ เฮลิคอปเตอร์ทำงานอุ้ยชิบหายอะ กิกรอฟ ถ้าพูดถึงระยะใกล้นะพี่จะไม่เอาเครื่องบินอันนี้หรอกพี่เอา มันมี missile ไก่นี้ก็อย่างน้อยเอานี้ป้องกันตัวเองได้ เครื่องบินหายไปไหน อย่าบอกนะว่าชนไอ้เนี่ย เรือไม่งั้นจมจ่อมน้ำไปอะชิบหายไง เรืออะไรวะ บิว แม่งต้องยิงดักว่ะ ยังไม่โดน spot โอเค ทำไมแม่งเหมือนบอทจังวะ ก็คนนี่หว่า คนแค่เพิ่งเล่นหรือเปล่าวะ น่าจะเพิ่งเล่นชัวร์ นักแอนหวนกลับ มันเล่นคุณเนซอฟแล้ว คุณเนซอฟพี่แล้ว แม่งงูปืบเก่งดีจัง กันหน่ำเอ้ย กลับบ้านมา โอเคป้องกันได้โอเคทฤษฎีพี่พูดถูกถ้าติดปืนกลเยอะก็มีโอกาสที่จะสามารถป้องกันพวก missile ได้เนาะ ก็ จริงๆก็อย่าหาทำแบบพี่เหมือนกันนะ อันนี้พี่ยองของพี่ไงพี่มีความมั่นใจเรื่องการป้องกันสูงอยู่ จริงๆน้องจะติดเป็น missile ก็ได้นะแต่ว่า ก็ต้องแลกด้วยการที่น้องอาจจะโดนช่องโหว่เรื่อง เครื่องบินเนาะ ทำไมถึงพูดงั้นก็เวลาเครื่องบินบินผ่านใช่ไหมแล้ว AA อยู่ในระยะของเครื่องบินไม่ แน่เครื่องบินอยู่ในระยะของ AA ฉะนั้น AA ที่เป็น missile มันก็จะทำงานแล้วมันก็จะไปสนใจเครื่องบิน มันก็จะเปิดช่องโหว่ให้พวก missile นั้นเข้ามาหาตัวได้ง่ายเอาไปแดก เรียบร้อย ทางที่ดีนะก็ ถ้าจะเล่น AA ที่เป็น missile จริงๆนะให้มีคนคุ้มกันหน่อยก็ดีนะ คุ้มกันนะคุ้มกันเรือที่แม่งจะมา ประชิดด้วยอันนี้ไง ด้วย missile โอเคต่อไปตาสุดท้ายนะตาที่3ก็ได้ถามว่าทำไมพี่เล่นเก่งจังพี่ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากพี่เล่นเพื่อสนุกของพี่อะพี่เล่นมันๆอยู่ อาจจะมีร้อนนิดนึงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่อย่างนั้นพี่ก็ยังไม่สะใจไปเลย มา แต่สุดท้ายเมืองที่สาบสูญนะพี่เกยนวกชิบหาย <laughs> โอ้ยเล่นนวกแล้ว ทำไมถึงเล่นนวกก็พี่ปล่อยฮอ จริงๆต้องปล่อยฮอในตอนที่แบบ เรือดำน้ำมันจะมาหานะ เอาบั๊กไปไหมฮะเดี๋ยวทำบั๊กแม่งในหอยนี่ รู้สึกหมั่นไส้ ซีวีออสเปย์ว่ะ ตัวอ้อมหนึ่งตัว คู่ปรับเคิร์ก โอ้โหดูมันสั่น นี่พี่ปรับสั่นเท่าไหร่เนี่ยฮะ50ว่า100วะ เฮ้ย เฉิงตู้กลับมาไหม นั่นเติมของอีกเวนเลย แม่งเล่นนวกชิบหายตานี้นี่ ระหว่างรอที่นี้ก็ขอเคลียร์เครื่องบินก่อนเนี่ยไอตัวนี้ตัวดีออสเปย์เนี่ย พังไปโอเคเติมของเสร็จแล้วเดี๋ยวเล่น มัน เล่นตัวเลือดน้อยดีกว่าเกวี่สนับสนุน ไม่เขาไม่ได้เรียกว่าร้านนะเขาเรียกว่าการสนับสนุนทางที่ดี ไม่ใช่การสนับสนุนไม่ใช่การสนับสนุนเขาเรียกว่าวีรบุรุษนัดสุดท้ายอ่ะ เดินหน้าเต็มกำลังเลยดีกว่า เอ้าให้เคิร์ฟ อ๋อแจกลูกอมนิดหน่อย เอาไปลูกอมนิดนึง เอปืนกล ไม่งั้นนี้ไม่ได้วะ เอาไป เขาว่าแชร์ความเจ็บปวด นิมิตก็เอาไปมิสไซล์ โดนไหมวะ โดนเนี่ย เคพี่โดนสปอตอะ เหนื่อยใจไก่เฉิงตัวแม่งมาเก็บของเนี้ยกลับบ้านมา ว่าแต่บูมันสนใจอยู่วะ โอเค เติมของเสร็จแล้วใช่ไหมมาดูต่อ ดูสนุกสนานต่ออะ ปิ๊บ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 นี่แน่ ก็โดนอยู่นิดนึงโอเค ระหว่างขอลองทำไมหน่อย เฮ้ยมึงปล่อยเครื่องบินมาก็ดีอะลองทำบั๊กดู ทำได้ ทำได้ทำได้โอเค ถ้าถามว่าบั๊กอะไรก็บั๊กที่ missile จู่โจม missile ที่จู่โจมเรือนะสามารถยิงใส่พวกอากาศยานได้อันนี้คือบั๊กที่พี่ทำนะ แล้วมันก็ได้ผลด้วย ส่วนใหญ่ถ้าพี่ใช้กับโดรนนะมันจะได้ผลมากกว่า ถ้าเป็นเครื่องบินนี่คือแบบโอกาสทำบั๊กนี้มันยาก กด flare ไว้หนึ่ง โอ้ทีมเอาเรือบรรทุกเครื่องบิน3เลยนี่หว่า ตรงนู้นคุณเอซอฟหรือเปล่าว่ะคุณเอซอฟ เติมกระสุนเสียใช่ไหม เอามาเดี๋ยวพี่ลองทำบั๊กใหม่ดู ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยยังไงซักก็ชนะอยู่แล้ว ไม่ทันไม่ต้องไม่ได้ อย่าเพิ่งแตก อย่าเพิ่งพังอย่าเพิ่งพัง โอ้ย ทำยาก ทำยากชีพหาย จบเกมก่อน โอเคก็ จบไปแล้วนะสำหรับเรือ Admiral Kuznetsov เนาะก็ ประมาณนี้เลยโอเค เป็นเรือที่พี่ว่าการป้องกันถือว่ามันต้องเลือกไงคือต้องเลือกระหว่างจะเป็น missile ว่าปืนกลเนาะ ถ้าโดยรวมแล้วพี่ว่ามันเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีการป้องกันที่แบบถือว่าต่ำ พี่ยืนยันได้ว่ามันต่ำ ต่ำในที่ไอต่ำในที่ว่า อย่างไรเลือดก็น้อยอะ170,000เนี่ยถือว่าน้อยอยู่ อย่างที่สองปืนไอ้นะ AA ถึงแม้มันจะมี8ช่องก็เหอะแต่ว่ามันใส่ได้แค่ประเภทเดียว ฉะนั้นมันก็สามารถ ป้องกันได้แค่ อย่างเดียวก็คือจะป้องกันอะไรระหว่าง ป้องกันอะไรระหว่าง missile หรือว่า เครื่องบินเนาะประมาณนี้แต่พี่ก็มี เขาไง วิธีในการแก้ของพี่แล้วก็พี่ติดเป็นปืนกลเลย ยังไงซะพี่ก็เน้นกำจัดเครื่องบินศัตรูอยู่ละ ก็อีกอย่างหนึ่งปืนกลจำนวนมากก็อย่างที่เห็นนะที่พี่นะสาธิตที่พี่เล่นให้ดูอะ missile มันปืนกลถ้าจำนวนมากมันก็ยังสามารถป้องกันได้อยู่เนาะ แต่พี่ไม่แน่ใจว่ามันจะป้องกันพวก missile ความเร็วสูงได้หรือเปล่านะ แต่ถ้าพี่ดูว่าพี่สามารถป้องกันในพวกนั้นได้อยู่โอเค เนาะ ประมาณนี้เลยโอเคก็ มันเป็นสไตล์ของพี่ ประมาณนี้นะสไตล์ของพี่ก็อย่าหาทำแบบพี่ก็ได้นะพี่ในแบบของพี่พี่สนุกของพี่ประมาณนี้พี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกเนาะประมาณนี้ โอเคไว้เจอกันใหม่เนาะสำหรับคลิปหน้าบ๊ายบาย